साधना को अति ก็ได้รู้ไปแล้วแต่ไม่ได้ก็ได้มาดูเยอะคุณพี่เขาแบบน่าเลยถ้าห่างกันมาหนักที่ช่วยยังมาเจอเจอที่ที่สุดแล้วสุดท้ายสุดยอดสุดขั้วสุดขั้วหนึ่งเดียวแล้วสุดท้ายมาเจอกัน suatu hal kan, masa lalunya kalau terus